อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่จีนนะ และผมพก SONY XPERIA วัน Mark เซเว่น มาถ่ายรูปมาลองกล้องมาใช้งานแบบจริง ๆ จังๆเลย มีข้อดีหลากหลายส่วนที่ผมบอกเลยว่าเออเขาพัฒนามาได้เยอะมากๆ และความเป็นอารยธรรมแบบ Sony ก็ยังคงดีอยู่ครับ มาเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันดีกว่า ซึ่งก็ต้องบอกตรงครับว่ามือถือ Sony เองก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่กับไทยมานานครับ สาวกในไทยก็มีเยอะมากๆ และกับมือถือในเรทราคาเกือบ ห้าหมื่น บาทที่เปิดตัวในไทย สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับ SONY XPERIA วัน Mark เซเว่น มีทั้งสีม่วง สีเขียว สีดำแบบนี้ แล้วมีจุดเด่นไหนที่น่าสนใจหรือว่าจุดไหนที่ยังแอบขัดใจ สาวกอารยธรรมยังคงต้องซื้อไหม บอกเลยว่ารุ่นนี้มีทั้งให้บ่น มีทั้งให้ชม แต่ผมว่าคุณภาพของ Sony ยังคงทำได้ดีเสมอครับ และมองว่าในมือถือเรทราคา ห้าหมื่น อย่างเงี้ย ผมมองเลยว่าคู่แข่งในไทยก็ถือว่าเยอะใช้ได้ แต่ Sony เองก็ถือมีจุดเด่นที่คงความเป็นอารยธรรมของเขาไว้ อย่างเช่นในเรื่องของการออกแบบครับ ยังมีความเป็นเหลี่ยมสัน และก็วัสดุงานประกอบ ค่าย Sony ผมบอกเลยว่าทำออกมาได้ ทัฟเหมือนเดิมเลยอะ feeling มันดีมากๆครับ แล้วก็เนี่ยความแน่นวัสดุที่ feeling สัมผัส ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นจุดเด่นของ Sony รวมถึงในการรักษาอะไรเก่าๆไว้เช่นถาดซิมที่สามารถเปิดได้โดยที่ไม่ต้องใช้เข็มจิ้มซิม และมี micro เอส ดี ใส่เข้ามาให้ได้ รวมถึงรูหูฟัง สามจุดห้า ที่ยังคงมีมาให้อยู่ครับ มือถือสมัยนี้อาจจะหาได้ยากมากๆ และ Sony เองก็พัฒนารูหูฟัง ให้การบัดกรีให้วัสดุที่การเชื่อมบัดกรีเนี่ยส่งสัญญาณเสียงได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย อันนี้แหละเป็นจุดเด่นที่ Sony ยังคงไว้ในรุ่นนี้ครับและในเรื่องของสเปคเองนะครับ SONY XPERIA วัน Mark เซเว่น เองก็ถือว่ายังคงแรงสมกับเรือธงนะครับ ใช้ Snapdragon แปด Elite นะครับผม และแน่นอนว่า แรม สิบสอง กิก แต่หน้าจอเนี่ยก็แน่นอนว่าแต่ก่อนเนี่ยจะเป็น โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็น Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ โอ แอล อี ดี เหมือนเดิม สิบ บิต เทคโนโลยี Bravia อะไรให้มาครบเหมือนเดิมครับ แต่แน่นอนว่าความคมชัด detail อาจจะ drop ลงจากตัว โฟร์ เค แต่ผมว่าข้อดีของเขาก็คือถ้าใช้จอแบบนี้เออรู้สึกว่าความร้อนมันแอบน้อยลงกว่าเดิมเวลาใช้งานนานๆครับ และกล้องหลังก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทาง SONY Xperia ตัวนี้ด้วย Ultra Wide ดีขึ้นบอกเลยว่าเออไม่ธรรมดา อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าเขาก็พยายามปรับปรุงในหลายๆส่วนให้คุ้มค่าคุ้มราคามากขึ้นด้วย ส่วนเรื่องกล้องเราคงไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เรื่องของสเปคภาพรวมดีไซน์งานออกแบบก็ยังคงตามสไตล์ Sony กล้องวางแนวตั้งตรงนี้นะครับ ฝาหลังเป็นแบบด้านๆมี texture นิดนึง การเรื่องของลวดลอยขนแมวได้ดีนะครับ แล้วก็ขอบเครื่องเป็นการเล่นลวดลายขีดๆ คล้ายๆกับตัวรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นตัว Pro ก็ถือว่าเออ feeling ดี แล้วก็ความหนาแน่นความ tough ของตัวเครื่องลำโพงคู่วางตรงนี้ ยังคงเป็นจุดเด่นของ Sony ด้วยเช่นเดียวกันวางบนล่างแบบนี้ครับ ก็ถือว่าภาพรวมเนี่ยดีไซน์งานออกแบบหรือว่าสเปคเองไม่ได้น่าเกลียดอะไร รวมถึงในเรื่องของแบตเตอรี่ก็ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ แต่จุดเนี้ยรองรับชาร์จไวแค่ สามสิบ วัตต์ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าอาจจะช้าไปหน่อยในยุคสมัยนี้ครับ แต่แบตก็ถือว่าอึดนะ ด้วยความที่การปรับจอเป็น Full เอช ดี เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของแบตเตอรี่ได้ ช่วยในเรื่องของความร้อนได้ดี ก็ถือว่าได้อย่างเสียอย่างกันไปครับ และจุดที่เปลี่ยนแปลงหลักๆอีกจุดหนึ่งคือเรื่องของกล้องครับอ่ะหน้าตาคงไม่ได้หนีจากเดิมครับ เทคโนโลยีไซส์เหมือนเดิมแหละ แต่จุดเด่นของเขาคือการอัปเกรดกล้อง Ultra Wide ครับ นี่ Ultra Wide อัปเกรดเซนเซอร์ใหญ่ แล้วก็เป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ ครับ แล้วก็มีเป็นแบบในเรื่องของการเก็บแสงดีขึ้น มิติภาพดีขึ้น แล้วผมบอกเลยว่าเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงหลักๆ และมันได้ผลดีมาก ถ้าให้ยกเป็น Ultra Wide ที่ดีที่สุดในบรรดาภาพนิ่ง smartphone เรือธงหลายๆ อันก็เป็นไปได้ครับ คุณภาพภาพ Ultra Wide คือดีมาก และ tele ก็ยังคงโดดเด่น สิบสอง ล้านที่ปรับเป็น สามจุดห้า กับ เจ็ดจุดหนึ่ง เอ็กซ์ ได้แบบ Optical นะครับ คือเลนส์ซูมที่เป็น สามจุดห้า ถึง เจ็ดจุดหนึ่ง ที่ขยับเลนส์ทำให้ภาพ Optical ได้ สอง ระยะ โดยใช้เลนส์ตัวเดิม เนี่ยแหละคือจุดเด่นของ Sony เขา รวมถึงในเรื่องของเลนส์หลัก อา สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเช่นเดิมครับ แล้วก็มี โอ ไอ เอส แต่จุดที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือตัว Ultra Wide ที่ผมบอกไป หน้าจอก็มีความโดดเด่นตามสไตล์ Sony ครับ ที่ในเรื่องของสัดส่วนเนี่ยเป็นแนวแคบถือง่ายจับถือง่ายแล้วก็ไม่เกะกะ รูดนิ้วแบบนี้ได้ง่ายครับ โดยที่ระยะอัตราส่วนของตัวเครื่องเนี่ยเออผมชอบแบบนี้นะ คือมือถือรุ่นใหม่ๆหลายๆตัวเนี่ยอาจจะมีความกว้างบ้างหรือว่าแบบสัดส่วนแปลกๆ แต่สัดส่วนแบบเนี้ยมันจะทำให้การรูดนิ้วหรือว่าการจับถือพกพาเนี่ยไม่ได้ดูเทอะทะมากเกินไปครับ ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนอัตราส่วนที่ผมค่อนข้างชอบนะลำโพงคู่มีการปรับมิติเสียงให้ดีขึ้นและกล้องหน้าตำแหน่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งยังคงใช้ สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดศูนย์ อยู่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอัปเกรดอะไรในส่วนของกล้องหน้าครับ และดูตรงขอบเครื่องนะครับ ด้านซ้ายก็จะเรียบๆนะ ถ้ามองดีๆเนี่ยมันก็จะเห็นแบบเป็น texture ขีดๆ วัสดุนี่หนาแน่นใช้ได้ แล้วก็ในเรื่องของด้านขวาก็จะเป็นปุ่มที่เป็นสแกนนิ้วสามารถกดสแกนนิ้วเวลาปลดล็อกเครื่องได้แบบง่ายๆเลยครับ แล้วก็ปุ่มชัตเตอร์ที่มีมานานมากๆแล้วของทาง Sony เองที่มีการขิง iPhone ตอนเปิดตัว Camera Control ด้วยนะ นี่ก็เป็นปุ่มจริงๆนะที่ไม่ใช่สัมผัสนะ เป็นปุ่มที่สามารถแตะเบาๆเพื่อล็อกโฟกัส กดแรงๆเพื่อถ่ายภาพได้ และก็ปุ่มเนี้ยเออผมว่า feeling มันดี แต่จะทำหน้าที่แบบเลื่อนซูมอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่เป็นปุ่มจริงๆที่ผมมองว่าถ้าสายถ่ายภาพเนี่ย เวลากดล็อกโฟกัสอะไรพวกเนี้ยเนี่ยน่าจะชอบกันสมมติเราแท็บนี้แล้วก็กดให้มันแบบ track เป็นเหมือนพวกกล้องขนาดใหญ่ ดี เอส แอล อาร์ พวกนั้นที่สามารถ tracking ไอ เอฟ ได้ก็กดค้างไปเรื่อยๆเลย แล้วกดชัตเตอร์รัวได้ไวมากๆครับ รวมถึงหน้าจอแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของเขาก็เน้นความ clean เรียบๆนะ ดูความลื่นไหลของเขาดิ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม เป็นขนาด Full เอช ดี แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ คูณ สองพันสามร้อย ซึ่งความยาวของมันเนี่ยเลยทำให้สัดส่วนพิกเซลแตกต่างกว่ามือถือทั่วไปเล็กน้อย แต่เรื่องของลำโพงคู่หน้าวางมาให้เหมือนเดิม เสียงดีขึ้น มิติเสียงดีขึ้น อัปเกรดดีขึ้น แต่กล้องหน้ายังคงเป็น สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดศูนย์ เหมือนเดิมครับ แอปต่างๆก็พอใช้งานนะครับ clean clean เรียบๆตามสไตล์ Sony เขานั่นแหละ เน้นความลื่นไหล เน้นความเสถียรเป็นหลัก ถ้ามองว่า Android ตัวไหนเสถียรเสถียรนะ ผมให้ Sony เนี่ยแหละ เป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็เรื่องของความร้อนเท่าที่ผมใช้งานมาพอสมควรเนี่ย รู้สึกเจอช้ากว่าเดิม อาจจะด้วยการปรับเปลี่ยนหน้าจอ การปรับเปลี่ยนเรื่องของระบบระบายความร้อนบางส่วนภายในก็มีผลดีขึ้นด้วย แล้วก็นับราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ถ้าซื้อก่อน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ย ก็จะลดไป เก้าพัน ก็ประมาณ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคสำหรับสาวก แต่ถ้าใช้งานจริงการถ่ายภาพผมเอาไปถ่ายมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองกันว่าตัวกล้องเนี่ยจุดเด่นๆของเขา Ultra Wide เนี่ยเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปลองกัน และถ้าพูดถึงเรื่องกล้องนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้มีการพัฒนาหลากหลายส่วนเข้ามาบ้าง และในเรื่องของ Ultra Wide ที่เขาเปลี่ยนให้เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลด้วย ทำให้การใช้งานภาพรวม เท่าที่ผมลองถ่ายมาเนี่ย การ tracking focus ยังคงโดดเด่นตามสไตล์ Sony ครับ และก็ Ultra Wide ตอนถ่ายรูปออกมาไฟล์มันดีมาก แต่ในเรื่องของซอฟต์แวร์ในการปรับภาพที่เป็นส่วนของ auto เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบหวือหวา เอ ไอ อะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเราถ่ายและเอามาแต่ง เราถ่ายแล้วมาดึงอะไรต่อพวกนี้ คุณภาพฮาร์ดแวร์ของเขาคือดีมากจริงๆครับ ผมถ่าย RAW ถ่ายภาพนิ่งอะไรมาเยอะมากๆทั้งกลางวันกลางคืน เดี๋ยวขึ้นตัวอย่างภาพให้ดูกันแล้วกัน ระหว่างที่ผมพูดกันไปครับ Ultra Wide ของ Sony เองเนี่ยเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นข้อดีของเขาก็คือ detail ของตัวภาพ เวลาผมกดถ่ายรูปแบบเนี้ยมันมีความชัดเจนของ detail ภาพเยอะขึ้นจากเดิมชัดเจนครับ ภาพนิ่งผมว่าเอาเรื่องเลยแหละใน ศูนย์จุดเจ็ดเอ็กซ์ แบบนี้นะ กดถ่ายไปเลยครับ เราสามารถเอามาดึงเอามาแต่งต่อเอามาทำอะไรต่อได้อีกเยอะ โดยที่ไฟล์ก็ยังคงเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลได้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะเป็น Ultra Wide ที่ดีอันดับต้นๆในบรรดามือถือตอนนี้แหละ ในเรื่องของการไฟล์ดิบๆ ไฟล์เดิมๆของเขาแบบนี้ครับ แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของเลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หรือว่าการซูมล่ะ แน่นอนว่าตัวเลนส์เนี่ยต้องบอกตรงว่าระยะเลนส์ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้หนีจากเดิมมากนักในการเปลี่ยนเลนส์ต่างๆ แต่คุณภาพ Ultra Wide คือจุดที่ผมรู้สึกว่าเออว้าวที่สุด ส่วน tele ก็มีการอัปเกรดพัฒนาดีขึ้นในเรื่องของซอฟต์แวร์จับจูนต่างๆมาดีขึ้น แต่เรื่องของ noise เวลากลางคืน ถ้าเป็น auto ก็มีบ้างเหมือนกัน ก็ต้องปรับตัวเข้าหากล้องนิดนึง ผมจะชอบถ่ายแล้วก็ดันแสงต่ำๆไว้เป็นหลักครับ เนี่ยภาพที่เห็นถ่ายมาก็คือเป็น auto ซะส่วนใหญ่แล้วก็ยังไม่มีภาพแต่งเลยนะ คือเป็นเดิมๆจากกล้องทั้งหมด แล้วก็มีการใช้โทนสีแบบ instant บ้างที่เป็นฟิล์มนวลๆหน่อย โทนเนี้ยผมก็ว่าสวยครับ ผมเอามาถ่ายทั้งกลางวันกลางคืน โทนนี้ถ้าถ่ายเป็นหามุมเป็นเล่นแสงเป็น เป็นโทนที่สวยมากๆโทนหนึ่งเลยนะ เออผมชอบอันนี้มากเลยอ่ะ มันเป็นโทนภาพที่แบบ ดูไม่เวอร์เกินไปไม่ได้แต่งหลากหลายเกินไป แล้วก็แบบนัวๆ เล่นแสงเงากลางคืนก็ยังถ่ายได้ อันนี้ผมว่าเป็นโทนหนึ่งที่สวยมากๆครับ แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของการซูมล่ะ จริงๆ ตัวนี้ก็สามารถซูมได้ สามจุดห้า จนถึง เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ เป็นแบบ Optical แล้วก็สุดได้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม เอ็กซ์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นระยะซูมที่ไกล detail ดีไม่เป็นวุ้นนะ แต่แค่ภาพมันจะดิบๆหน่อย ถ้าเอามาลด noise ในโปรแกรมหรือว่าแต่งดีๆเนี่ย ผมว่าคม คือไฟล์เดิมของ Sony เป็นไฟล์ที่ดีมากครับ คือถ้าคุณแต่งเป็นภาพจะออกมาโคตรสวย แต่ถ้าใครสายจบจากกล้องเลยคือยกถ่ายง่ายๆ สวยจบ ไม่ต้องเอามาแต่งต่อ ไม่ต้องมาปรับโทนสีต่อ ไม่ต้องมาดึงต่อแบบนี้ ผมว่าตัวนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณที่เป็นสายถ่ายภาพสายอินดี้หน่อยชอบแต่งภาพ ชอบเอาไฟล์มาดึงหรือว่าเน้นเอามาถ่ายรูปแบบเหมือนกล้องใหญ่อะผมว่า SONY XPERIA วัน Mark เจ็ด ทำออกมาได้โคตรว้าวครับ และยังคงเป็นจุดเด่นหนึ่งที่เรื่องของการโฟกัส อาร์ เอ เอฟ หรือว่า Eye Tracking ผมเอาไปถ่ายกลางคืนมา ถ่ายการแสดงมาที่แบบตีลังกาเต้นไวมากๆนะ ผมกดชัตเตอร์ค้างไว้ แล้วให้มัน tracking อาร์ เอ เอฟ คนนั้นไว้ ผมถ่ายภาพหน้าจอมาให้ดูครับ บอกเลยว่ามัน tracking ได้โหดจัดมากๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเด่นหนึ่งที่ยังไม่มีใครสู้ได้ แล้วก็การ อาร์ เอ เอฟ ของเขาแม่นยำแล้วก็ไวมากๆ ทั้งคนทั้งสัตว์ หรือว่าสิ่งของก็สามารถ tracking เป็น object ใหญ่ๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน จุดนี้แหละผมมองว่ากล้องของ Sony เนี่ย ถ้าใช้เป็น ถ้าคุณเล่นกับมันเป็น มันโหดมาก แต่ถ้าคุณเน้นความง่าย เน้นความสะดวกจบ อาจจะยังไม่ได้แนวเขาครับ อันนี้คือก็ต้องปรับตัวเข้าหากล้อง คือเป็นมือถือที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลจริงๆ แล้วก็ในเรื่องของหน้าตาตัวกล้องก็มีการปรับให้มีความใช้งานง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัว Pro Photo หรือว่า Pro Video หน้าตาดูไม่น่ากลัวแบบเดิมแล้วนะครับ แล้วก็มีการบอกไมค์หนึ่ง สอง Stereo ปรับไมค์ได้ ในเรื่องของ Pro Video เนี่ยหน้าตาดูดีใช้ได้ครับ แล้วก็ Pro Photo ก็ปรับในเรื่องของ ไอ เอส โอ ได้นะครับ ปรับ อี วี ได้ก็คือลดชดเชยแสงต่างๆ แล้วก็ปรับซูมพวกนี้ นี่ นี่คือ Ultra Wide ครับ นี่ครับ Ultra Wide หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แบบ Crop สามจุดห้า แบบ Optical แล้วก็ เจ็ดจุดหนึ่ง แบบ Optical แล้วก็ซูมได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบ มิลลิเมตรครับ ก็เนี่ยสามารถปรับซูมได้ทั้งหมด และที่ผมชอบคืออย่างที่บอกไปอ่ะ มันสามารถ tracking object ได้ สมมติผมถ่ายตรงนี้นะ แล้วก็ tracking คนอย่างเนี้ย ผมกดชัตเตอร์เบาๆค้างไว้ มัน track ตามคนไปให้ได้เลย หรือว่าจะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เอ็กซ์ เรา track จักรยานปุ๊บ นี่ และถ้าเป็น ไอ เอฟ นะครับ เมื่อเราเข้าใกล้คนเนี่ย มันก็ยิ่งสามารถ track ดวงตาของเขาได้ด้วยว่า สมมติเราจะถ่ายเนี้ย แล้วก็ track ไปปุ๊บ มันก็จะไม่หลุดนะครับผมเนี่ย ก็สามารถ track object track สิ่งของ track คนพวกนี้ได้ทั้งหมดเลย และข้อดีของการ track แบบนี้คือผมสามารถกดถ่ายปุ๊บ แล้วก็ลากรถไปโดยที่โฟกัสรถยังคงอยู่โดยที่ไม่เบลอ เราสามารถ panning ภาพสวยๆได้ครับ แล้วก็คุณภาพเวลาซูมของเขาผมว่าใช้ได้นะ เนี่ยนี้คือซูมไป เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ แล้วก็ซูมกดถ่ายปุ๊บอย่างนี้ก็ได้กดอย่างนี้ก็ได้ชัตเตอร์ไวใช้ได้ครับ แล้วก็ความร้อนเท่าที่ผมใช้งานมาตอนนี้คืออยู่ที่จีน อากาศที่จีนตอนนี้ร้อนกว่าเมืองไทยครับ ยังไม่เจออาการ heat อะไรขึ้นมานะ ก็ถือว่าพัฒนามาค่อนข้างดีเลย แต่กล้องหน้าก็ยังคงใกล้เคียงเดิมคือไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ครับ สายเซลฟี่อาจจะไม่ได้ถูกใจมาก แต่ถ้าสายถ่ายภาพด้านหลัง เน้นคุณภาพของตัวกล้องของฮาร์ดแวร์ของเซนเซอร์ ผมบอกเลยว่าอันนี้ดีอันดับต้นๆแน่นอน แล้วก็โทนสีของเขาก็มีให้เลือกแบบสวยนะ ถ้าเล่นเป็นผมว่าสวยมาก ส่วนเรื่องของวิดีโอเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างวิดีโอให้ดูครับ วิดีโอต้องบอกตรงว่าในเรื่องของวิดีโอถ่ายแสงน้อย โฟร์ เค หกสิบ คุณภาพถ้าเราไม่ขยับเยอะถือว่าดีครับ แต่ในเรื่องของ detail หรือว่าการการสั่นบางจุดก็อาจจะยังมีแปลกๆอยู่บ้าง แต่ถ้าตั้งกล้องไว้ setting ไฟดีๆ คุณภาพคือเอาไปใช้ถ่ายงานได้เลยครับ ซึ่งถ้าถามว่า Xperia วัน Mark เซเว่น มันเหมาะกับใครบ้างนะครับ หรือว่าคนใช้เนี่ยต้องเป็นแนวไหน จริงๆ สาวกมันเป็นของที่ต้องมีอยู่แล้ว Xperia อย่างนี้สะสมอย่างนี้ ผมว่าถ้าคนใช้รุ่นก่อนๆที่มันสัก สองสาม ปีก่อนหน้าแล้วเปลี่ยนมาเป็นตัวเนี้ย ผมว่าน่าจะเจอความว้าว น่าเจอความพัฒนาขึ้นมาเหมือนกันครับแต่ราคาประมาณนี้ถ้ารับได้กับในเรื่องของตัวกล้องหรือว่าความสวยจบตั้งแต่แรกชัตเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ว้าว แต่ถ้าคุณเป็นสายถ่ายภาพที่รักการถ่ายภาพจริงๆ คือไม่ได้เอาแค่หวือหวา คือเอามาถ่ายเอาเข้า Lightroom เอามาดึงแสงต่างๆ มากมายเนี่ย ผมว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไฟล์ดีมาก แต่ผมลองขึ้นภาพที่ผมถ่ายกลางคืนแล้วก็เอามาดึงแสงปรับแสงเอง เทียบกันระหว่าง JPEG RAW แล้วก็ไฟล์ที่แต่งแล้วนะครับ ลองขึ้นเทียบ สาม ภาพ ให้ดูว่าเออ ถ้าคุณเอามาแต่งจริงๆเนี่ยมันก็ไปต่อได้ ไฟล์มันไปได้อีกไกลมากๆ ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่ง ถือว่าไม่ผิดหวังในเรื่องของสายลึกๆหน่อย แต่สายง่ายๆ ก็ถือว่าฉลาดขึ้นกว่าเดิมไหม ถ้ากดถ่ายเลยอ่ะผมว่ามันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะ แต่แค่มีบางจังหวะที่เวลากลางคืนเนี่ยการสั่นภาพมันจะค่อนข้างง่ายกว่านิดหน่อยชัตเตอร์แอบมีช้าไปนิดหน่อย ต้องรู้อะครับ คือถ้าผมถ่ายแบบ auto เลย มันอาจจะมีความเบลอได้ง่าย ถ้าคุณลาก อี วี ลบลงมาหน่อย ให้มันแสงมันติดมืดหน่อย ชัตเตอร์ไวขึ้น แล้วก็กล้องก็น้อยน้อยลง แล้วก็มาดึงเองเพิ่มเติม อันนี้ผมว่าจะเหมาะกว่า ก็ถือว่าถ้าถามผมนะ ถ้ามีเครื่องนี้ไว้เป็นเครื่องที่สอง ไว้ถ่ายภาพ ไว้ถ่ายวิดีโอ ผมว่าดีมากๆ แต่ถ้าคุณเป็นเครื่องเดียวและใช้ทุกอย่าง ก็ต้องดูว่าคุณเป็นสายถ่ายภาพที่เน้นแต่งทีหลัง หรือว่าเน้นสวยจบ เน้นอัพไวๆ เน้นอัพง่ายๆครับ ก็ต้องลองตัดสินใจกันดูอีกทีหนึ่งนะ และถ้าถามว่าจุดที่ชอบหรือว่าไม่ชอบในตัว Xperia วัน Mark เซเว่น อันนี้เหรอ เอาเท่าที่ผมใช้งานมาแล้วผมก็รีวิว Sony Xperia มาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะแบบไปหิ้วมาก็มีบ้างไปรุ่นสองรุ่นอะไรต่างๆที่มันมีความร้อนเจออะไรแบบเนี้ยคือ เข้าใจเข้าใจ feeling ของมือถือที่เขาตั้งใจจะทำออกมาครับ มันไม่ใช่มือถือตลาด มันไม่ใช่มือถือที่ mass market แน่นอนเป็นแบบ niche เลยอ่ะ คือต้องเป็นคนรักจริงๆ จุดที่ยังแอบขัดใจของผมนะ ผมว่าคือเรื่องของการชาร์จไว สามสิบ วัตต์ยังแอบช้าไปหน่อย แล้วก็ในเรื่องของภาพ auto การใช้ เอ ไอ เข้ามาในการถ่ายจบ ผมว่าอยากให้มันฉลาดมากกว่านี้ จริงๆ Sony เป็นค่ายแรก ๆ ที่คิด scene optimize คือถ่ายอะไรออกมาแล้ว optimize เข้ากับฉากนั้นตั้งแต่เจ้าแรกเลยนะ แต่รู้สึกว่าการพัฒนาหลังๆเนี่ยอาจจะยังสู้ค่ายอื่นยังไม่ได้เท่าไหร่ทำจุดนี้ผมว่าถ้าพัฒนาเรื่องของ เอ ไอ ที่ทำให้สวยจบเจาะตลาด mass market ได้ง่ายมากขึ้น ผมว่าน่าจะเหมาะมากๆครับ ส่วนจุดอื่นเหรอ ผมว่าก็ยังไม่มีอันไหนที่แบบใช้จนน่าหงุดหงิดอะไรนะ กล้องหน้าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว แต่ถ้าสายเซลฟี่สายสวยๆ beauty หน่อยก็อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์มาก แล้วก็เนี่ยแหละหลักๆคือเรื่องของการเสียบสายชาร์จ สามสิบ วัตต์ คือในยุคนี้แอบช้าไปหน่อยครับ ส่วนความร้อนก็แอบดีขึ้นนะ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แล้ว แล้วก็จอแม้จะเป็น Full เอช ดี แต่ก็ยังสู้แสงความลื่นไหลต่างๆ ตอนนี้คือแสงประมาณบ่ายสองนะ ก็ยังคงใช้งานชัดเจนอยู่ครับ แล้วก็ความร้อนตอนนี้ก็ยังไม่ heat ยังไม่แจ้งเตือนอะไร ส่วนจุดที่ชอบมากๆ ก็คือในเรื่องของ Ultra Wide ครับ มุมกว้างของเขาอ่ะดีมาก อ๋อ แล้วก็จุดหนึ่ง Ultra Wide ของเขาหรือว่าถ่ายกลางคืนทุกระยะเลนส์จะไม่มีแสงผีพวก flare ที่มันหลอกๆแบบสะท้อนเหมือน ยู เอฟ โอ อ่ะ ซึ่ง iPhone จะมี อันนี้บอกตรงเลยผมถ่ายคู่กันตลอดเนี่ย ใช้สองเครื่องนี้คู่กันนะ ถ่ายมุมเดียวกันกลางคืน อันเนี้ยไม่มีแสง flare ไม่มีแสงสะท้อนจากเลนส์เลย แต่ iPhone ก็จะมีจุดๆ เวลาเจอดวงไฟอะไรพวกเนี้ยมีบ้าง แต่ Sony เคลือบเลนส์มาดีมากๆครับ แล้วก็เรื่องของการปรับแต่งกล้องวิดีโอภาพนิ่ง การเอาไฟล์ไปทำต่อยังคงเป็นจุดเด่นของเขา ลำโพงคู่หน้ายิงตรงก็ยังคงมิติดีครับ รวมถึงเรื่องของฟังเพลง สามจุดห้า ก็ยังคงเป็นจุดเด่นของ Sony ที่ผมมองว่าเขารักษาอะไรที่คนอื่นเขาทิ้งไป เป็นจุดเด่น เป็นจุดแตกต่าง แล้วก็เป็นจุดที่อารยธรรมของเขาเป็นสิ่งที่ควรรักษาไว้ครับ ซึ่งในทริปนี้เองนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าตัวกล้องเนี่ยผมเอามาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นตัวอย่างภาพถ่ายไว้ก่อนที่จะปิดคลิปแล้วกัน เพราะว่าผมเอามาถ่ายทั้งกลางวันกลางคืน ซูมบ้างแต่งบ้าง แต่ผมไล่ขึ้นภาพตัวอย่างไว้เรื่อยๆแล้วกันระหว่างนี้นะครับ ก็พูดไปด้วย ซึ่งจริงๆเป็นรุ่นที่ผมมองว่าเหมาะกับคนที่ใช้อารมณ์ในการซื้อมือถือเครื่องหนึ่งมากกว่าเหตุผลจริงๆนะ มันเป็นรุ่นที่เกือบจะสุดแล้ว มันยังมีจุดบางจุดที่แอบขัดใจนิดหน่อย แต่ถามว่ามันรับได้ไหมกับรุ่นที่เขาตั้งใจทำออกมาแบบนี้ ผมมองว่าก็โอเค คือถ้ามองภาพกลางคืนหรือกลางวันที่เขาทำออกมาเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่ามันมีจุดที่พัฒนาขึ้นจากเดิม การซูมโอเคดีกว่าเดิม การจัดระยะเลนส์มุมกว้าง การเก็บ detail เลนส์มุมกว้างดีกว่าเดิม แต่จุดที่ยังแอบน่าเสียดายก็ยังคงมีอยู่ อย่างเช่น Portrait เนี่ย ผมถ่าย Portrait บางจังหวะมันก็เบลอแปลกๆ ทั้งที่ระยะเลนส์มันก็ได้ เออ มันก็เลยแอบเป็นจุดหนึ่งเรื่องของซอฟต์แวร์ล้วนๆเลยอะฮาร์ดแวร์ของ Sony คือโคตรดีครับ ถ่ายอะไรออกมาก็ดีมากๆ แต่ในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เขาทำออกมาเนี่ย ผมมองว่า ตัวเนี้ยซอฟต์แวร์มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในแง่ของการ optimize ตัวภาพนะ ในเรื่องของซอฟต์แวร์การใช้งานเล่นเกมดูหนังฟังเพลงทุกอย่าง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อันนั้นลื่นไหลผมชมตลอดเลย แต่แค่ซอฟต์แวร์เรื่องของกล้องเนี่ยถ้าคุณปรับจุดนี้ให้มันเจาะตลาดคนทั่วไปได้นะ ผมว่า Sony มันไปได้ไกลกว่านี้ได้อีกครับ แต่ก็ยังขอชมเรื่องหนึ่งคือ Sony เองก็ ตั้งใจนะ คือตั้งใจเอาเครื่องมาขายตลอดเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆก็ตาม ยังคงลุยตลาดไทยไม่หนีหายไปไหนในเรื่องของมือถือก็ยังคงออกมาให้สาวก ได้ชื่นชม ออกมาให้สาวกได้ซื้อได้ใช้งานกันได้สะสมกันแล้วกันก็ขอบคุณทาง Sony Thailand มากๆที่ยังคงใจถึงลุยตลาดมือถือแบบนี้ต่อครับ ก็ยังหวังว่าในรุ่นต่อไปก็ยังคง เอาเข้ามาเรื่อยๆ เอาให้มันเป็นสีสันในตลาดเมืองไทยมากขึ้นเรื่อยๆ กับของดีจากประเทศญี่ปุ่นแบบนี้แล้วกันครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ เป็นทริปเชิงแบบถ่ายรีวิวเชิงเที่ยวๆหน่อย เอาภาพมาอวดกันหน่อยแล้วกันเล่าคร่าวๆประมาณนี้ครับ ยังไงถ้าหากมีโอกาสไว้เจาะลึกหลังจากการใช้งานประมาณ ห้าหก เดือน หรือว่าใช้ยาวๆไปเจอจุดไหนที่มันอัปเกรดขึ้น ซอฟต์แวร์ดีขึ้นอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งยังไงวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม SONY XPERIA วัน Mark เซเว่น อันนี้มากๆครับ ยังไงไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า แล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดพูดสเปคอะไรผิดไป ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ผมนายขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ